สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผมวันนี้มีนางรำมารำถวายพ่อปู่นะครับ โดย เอฟ ซี เป็นคนจัดมานะครับทั้งหมด เก้าสิบเก้า นางรำก็บริเวณด้านหน้าของพ่อบริเวณด้านหน้าของพ่อปู่ตอนนี้นะครับก็ รถของนางรำก็จอดกันเต็มเลยนะ เอฟ ซี สวยงามมากเลย เนี่ยฮะ รู้สึกว่าวันนี้จะมีศาลา มาตั้งด้วยถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิด จะมีศาลามาตั้งตรงนี้ ก็จะเพิ่มจุดที่ ให้ คนที่มาแวะพักที่นี่เนี่ยได้มีที่นั่งเล่นนะครับ มาแล้ว เอฟ ซี นี่นะครับผม มาเมื่อกี้ หนึ่งขยัก ขยักที่สองก็คือ จอดประจำการเรียบร้อยแล้วนะครับจอดประจำการเรียบร้อยแล้ว ก็รอยกลงนะครับรอยกลง ก็ด้านหน้าองค์ปู่พอดีตรงนี้ก็ร่มนะ เอฟ ซี ร่มเพราะว่าต้นนี้ผมปลูกไว้เนี่ยผมกะว่าประมาณนี้แหละนะครับให้พื้นที่บริเวณตรงนี้ ร่มแล้วต่อไปต้นนี้จะโตขึ้นมา ก็จะร่มมาอีก ถ้ามีอีกสัก สี่ห้าต้นเนี่ยผมว่าสวยนะครับแซมไปอย่างเงี้ยนะครับแซมไปอย่างเงี้ย เรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับศาลาด้านหน้า สวยงามฮะ เนี่ยสวยงาม อ๋อเขามีบันไดด้วย มีบันไดแล้วก็มีป้ายชื่อนะครับ ป้ายชื่อก็มี
ฝนตกต้องปลูกมันแล้ว แต่ก็โอเคแล้วลงเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งแม่สวัสดีครับ <laughs> เสื้อเขียวนี่จากที่ไหนนะแม่ ห้วยน้ำเที่ยงเนาะ ใกล้ๆนี่เอง ดูโอ้ เอฟ ซี ผมเพิ่งสังเกตเห็น พระท่าน เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ ตรงสะสะพายนะครับ สวยงามเครื่องทรงใช่ไหมครับ ด้านหน้าสวยงามมาก เนี่ยฮะ ตอนนี้ นางรำก็ เตรียมที่จะรำนะครับ เตรียมที่จะรำ พร้อมกันแล้วนะครับ เริ่มจัดแถวแล้ว โอ้ป่ะ
ฮะ
โอ้
โอ้ใช่
อ๋อ
ใช่ดักกล้องเขาจะใส่หน่อย
ป้าแตนก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวนางรำกำลังจะเคลื่อนจัดแถวนะครับตอนนี้ นี่นางรำเก้าสิบเก้านางรำเยอะมากเลย เอฟ ซี
ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล
ศูนย์เจ็ดนั่นแหละเลขมันจะออกศูนย์เจ็ดงั้นศูนย์เจ็ดไหมผม
ก็มันศูนย์หกศูนย์เก้าไปแล้วก็ต้องศูนย์เจ็ดศูนย์แปดไปเลย
เออ
เลขรถขน
ผมไม่เอาใบเดียวไม่เอา
เหรอ
ผมมันรวยน้อย
ไปเห็นตอนไหนเนี่ยเลขรถขนศาลา
ศูนย์ก็ศูนย์ตัวเดียวน้อยศูนย์ก็อยู่เยอะจัด
ศาลาพี่อิสระบอกแล้ว
เหรอ
ใช่ค่ะ
ไปรถยังมาไม่ถึง
ใช่แกแกบอกเลย
รู้เลยว่ารถรถขนศาลาอะไร
รู้เลขเลยป่ะ
รู้เลขเลย
แกบอกให้ซื้อเลขเลยก็ว่างี้
เฮ้ยอุ้ยลืมเข้าไปสองใบให้ไอ้ร้อยเดียว
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสแกนสแกน
นู่นเด้อ ครับผม รู้แล้วแกบอกเมื่อวาน
เพราะว่ามันศูนย์หกศูนย์เก้าไปแล้วมันศูนย์แปดศูนย์เจ็ดแล้วงวดนี้
แต่เขาให้ศูนย์สองตัวเลยจะมีไหมเนี่ย
นี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่ะใส่รับเลยนะ
เจ็ดศูนย์หกเจ็ดใช่ไหม เจ็ดศูนย์หกเจ็ด
โอเคไปแล้วนะ
เลขขน
เขาเอาทุกอันเลยขนาดต้นโมยังเอาเลย
วันเกิดเพื่อนอายุเพื่อนเท่าไหร่สัก
ไม่บอกเลย ไม่เคยบอก
เสียงไว้เสียงไว้เผื่อมันมา อะไรนะศูนย์เจ็ดหกเจ็ดเหรอ
เจ็ดศูนย์หกเจ็ดเจ็ดเลขขนศาลา
อะไรนะปะ
เจ็ดศูนย์หกเจ็ดเจ็ดศูนย์หกเจ็ด
เจ็ดศูนย์
หกเจ็ด
หกเจ็ด
ค่ะ
รถส่งศาลา
ใช่ค่ะ
ส่งวันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ สามสามคันปะ
เจ็ดศูนย์
สามศาลา
แต่ว่าแกบอกมารถคันหนึ่งก่อน
อ๋อคันหนึ่งก่อน
อีกสองคันแกไม่รู้
นี่นะ เอฟ ซี
เราต้องไปหาเพิ่ม
วันนี้ confirm นะฮะรถ โอ้มาอีกสองคันก็เลขเพิ่มมาดิ
หาเพิ่ม อันนี้หาเพิ่ม
รถมาส่งศาลาอีกวันนี้หนึ่งคัน
เลขต้นโมกยังออกเลย
เหรอ
ใช่
เออ
เลขต้นโมกยังออกเลย
ใช่ใช่ใช่
ศูนย์เก้า
ใช่ใช่ตรงตรงเลย ตรงตรงเลยเนาะ
พลาดไม่ได้ อุ้ยเลขเลขส่งรถเลขส่งรถพระอะไร
แปดเก้าสอง
อะไรนะ เลขเลย
เลขที่มาส่งพระปางชนะมาร
ครับ
แปดเก้าสองหก
สองหก
ก็ใกล้เคียง
หกสองใกล้ๆเคียงกัน
แปดเก้าสองหก
วันนั้นผมไม่ได้ดูเลย
โอ้แอนคว้าเป็นปึกเลยเหรอ
พี่แอนจะครบร้อยแล้วนะ
ให้คนอื่นซื้อบ้างนะ
อันนี้คือเลขที่มาส่งพระปางชนะมาร
ครบทุกเลขเลย
เลขฮะ
เออ
ทุกเลข เอาไม่ได้
เขาอ้วนตลอด
ป้าเลขเลขเลขขนเลขขนปางพระปางชนะมารแปดเก้าสองหก
เออ
เอ๊
มีสองอย่างชีวิต
ดักหมดเลยงวดนี้
มีรถมาเยอะงวดนี้
ดักดักหมดเลยนะ
มีรถหลายคันนะ เอฟ ซี งวดนี้
สี่ว่ะ
มีน้อยได้เลขอะไร จุนจี
เลือกไหนอีกอะไหนไหนชี้ดิ
บอกเลขบัญชีอะไรครับมันกดของพวกเขา
ไหนอันนี้อีกแล้วเหรอ อันนี้เจ็ดหกศูนย์สี่
ตายแล้ว
อ้าวไม่เอาแล้วเหรอ อ้าว
เมื่อวานยายสมรไปมาทางนี้ดีกว่าสมร เมื่อวานครับ
คลิปด้วยจะได้คลิปด้วย
นี่นะครับ มาเจอยายสมรนะครับ เมื่อวานยายสมรไป บ้านผมผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปยายสมรเลยอ่ะ
เปิดเปิดกล้องยังไม่ได้เลยเปิดกล้อง
ยายสมร เป็นไง
ดีใจ
ดีใจพร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมแล้วโอเคกลับบ้านเลย
ยังไม่
พร้อมแล้วกลับบ้านเลย
ไม่ยังไม่ได้พร้อมอยากกลับบ้านแต่พร้อม
อ๋อ
อีกวันหนึ่งสองวันอยู่
จะอยู่ที่นี่อยู่
ใช่อยู่อีกวันสองวันอยู่
อ๋ออยู่อีกวันหนึ่งสองวันไม่เป็นไรเราอดได้เราอดใจได้เนาะ อีกสองวัน คิดถึงนะยายนะ
คิดถึง
คิดถึงนะครับ
รักทุกคน ถ้าได้กินปังด้วย
เหรอ
ชีวิตหนึ่งห้าพัน หนึ่งแล้วก็ของของป้าห้าพันหนึ่งได้สอง
โอ้ปัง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 กลับบ้านได้แล้ว
ได้ห้าพันสอง
เอ้าแล้วมาเนี่ยไม่บอกเพื่อนเลยเหรอ
ไม่บอกใคร
ทำไมไม่บอก
ไม่บอกกลัวเขาไม่ให้มา
กลัวเขาไม่ให้มา
ถ้าบอกเขาก็บอกว่ายายไม่ต้องมาหรอก
เหรอ อ้าวทำไมเขาไม่ให้มารู้ไหม
กลัวไม่รู้เขาเป็นห่วง
อ๋อเขาเป็นห่วง
ป้าเป็นห่วงป้าบอกว่า อ่ามาน่ะมาได้แต่อยากให้มีคนขับรถให้
อ๋อ
ป้าบอกว่าอย่างเงี้ยพูดหวาน
อืม
มาได้แต่อยากให้มีใครก็ได้ขับรถให้ไม่ใช่ขับมาเองสิบนาทีง่วงนอนสิบนาทีง่วงนอนดูอยู่นะ
ก็คือ
แกบอกว่าแกดูไลฟ์สดเห็นง่วงนอนตลอดเวลา
คิดถึงใครที่สุดที่นี่
คิดถึงทุกคน
คิดถึงทุกคน
ไม่พิเศษ
ไม่พิเศษโอ้
คิดถึงพี่พี่แนงน้องเมย์ลุงป้า อันดับ
โอเค
สอง
ก็
แต่อันนั้น
ยินดีต้อนรับนะ ยินดีต้อนรับแล้วก็ เดินทางกลับด้วยปลอดภัย เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวไป ครับใช่ใช่ลุง
ใช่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 จะกลับวันนี้
วันที่สองแล้วนะ
เออ
ให้วันเดียวนะครับ ไม่พูดแล้วอีกวันเดียว ไม่ไม่ไม่พูดผมจะพูดจบ
ผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่
ถ่ายถ่ายคลิปอยู่นี่คือหลักฐานครับ
ไปแล้ว
อีกวันเดียว
อีกวันเดียว
อีกวันเดียวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
เสือ เสือ อากองมาสู้ยายหน่อย
ถ่ายคลิป
เทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลองแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทางเงินล้านนั่นละแม่นล้นเอง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ จำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามกามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเรื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
รู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยการรำจะแบบว่าพร้อมเพรียงแล้วก็ เอ่อเป็นระเบียบ พร้อมกันเป๊ะเลยนะ เอฟ ซี ผมดูภาพจากโดรนเมื่อเมื่อกี้เนี่ย คือนางรำรำแบบว่าอาจจะได้ว่ารำมาหลายปีแล้วนะ เอฟ ซี พร้อมกันมากเลยเดี๋ยวเจ้าภาพจะถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปร่วม อืม เจ้าภาพขอถ่ายรูปร่วม
ลุงมายืนยืนข้างๆเจ้าภาพหน่อยค่ะ
นั่งที่เตียงนะ
ตอนนี้เราถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอทำไมเงียบ ไม่ยิ้มกันเลย
สวยมากครับสวยมาก
สวยครับ